Enjoy ครับ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำเป็นสร้อยคอนะคะ แล้วก็จะมีจี้ลูกแก้วเวทมนต์กลมๆแบบนี้ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากเลย จะทำยังไงนั้นไปชมกันในคลิปได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์หลักกันก่อนนะคะ เราจะใช้เป็นตัวนี้ เป็นโดมลูกแก้วแบบนี้นะคะ สั่งมาเป็นเซตขนาด สิบหก มิลนะคะ จะมีตัวโดมลูกแก้วอันนี้ แล้วก็ตัวฝามาค่ะ และ resin ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็เป็น resin UV นะคะ อันนี้เลย แล้วก็จะใช้สีผสม resin ทั้งหมด เจ็ด สีด้วยกันนะคะ เรียงตามนี้เลยค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะผสมสี resin ทั้งหมด เจ็ด สีลงในจานสีอันนี้นะคะ เราจะใส่ไปไม่เยอะค่ะ เพราะว่าลูกแก้วมีขนาดเล็กค่ะ ใช้สีแค่หยดสองหยดพอนะคะ เพราะว่า resin UV เนี่ย ถ้าผสมสีเยอะสีจะไม่ค่อยแห้ง อบแห้งช้าค่ะ แล้วเราก็จะเพิ่มกากเพชรเพื่อความวิบวับเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วก็กวนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะค่อยๆตักสี resin นะคะ ใส่ลงไปในลูกแก้วแบบนี้ค่ะ ค่อยๆตักทีละน้อยนะคะ เดี๋ยวจะหกเลอะเทอะค่ะพอเราตักสีใส่ลูกแก้วได้สักเล็กน้อยเนี่ย เราก็เอาเข้าเครื่องอบ ยู วี ก่อนเพื่อให้สีเซ็ตตัวสัก สามสิบ วินาทีค่ะพอสีเซ็ตตัวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะไม่เหลวแล้ว มันก็จะอยู่กับที่แบบนี้ อันนี้เรารู้สึกว่าสีน้ำเงินของเราจะมีปัญหานะคะ เดี๋ยวเราจะเลี่ยงการใส่สีน้ำเงินไปเลย เดี๋ยวเราจะใส่สีหนึ่งสีแล้วก็เอาเข้าเครื่องอบ สามสิบ วิทำสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า กล้องมันมีแค่ตัวเดียวมันไม่สามารถสลับให้ดูได้เนาะ เดี๋ยวก็มาดูผลในตอนท้ายเอาละกันทีเดียวค่ะตอนนี้เราก็ได้ลูกแก้วสีรุ้งแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมสีเข้าไปอีกสักสีสองสีนะคะ เพื่อให้ลูกแก้วมันเต็มลูกพอดีค่ะ
สีม่วงไม่ค่อยมีแล้ว
ตอนนี้ลูกแก้วเวทมนต์ลูกแรกของเราเป็นสีรุ้งนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะทำอีกลูกนะคะ อีกลูกนึงเราจะทำเป็นโทนสีม่วงน้ำเงินนะคะ วิธีการทำก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ผสมสีเพิ่มก่อนนะคะ เราจะใช้เป็นสีฟ้ากับสีม่วง แล้วก็จะเติม glitter เข้าไปเพิ่มเติมด้วย เพื่อความฟุ้งฟิ้งเพิ่มเติมนะคะ แล้วตอนนี้ลูกแก้วสีม่วงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ต่อไปเราก็จะมาปิดฝาให้ลูกแก้วเวทมนต์ของเราค่ะ เราจะใส่ resin uv ลงไปที่ฝาแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆเอาประกบกับตัวลูกแก้วนะคะ แล้วก็เอาเข้าเครื่องอบ ยู วี สองถึงสาม นาทีค่ะ พอตัวจี้ลูกแก้วของเราเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะมาประกอบสร้อยกันค่ะ ขั้นตอนการประกอบก็จะเหมือนคลิปที่เราสอนทำสร้อยทั่วๆไปเลยไปย้อนดูกันได้นะคะ เท่านี้นะคะ จี้สร้อยคอลูกแก้วเวทมนต์สีรุ้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ชอบไหมเอ่ย คลิปนี้เคยมีน้องคนนึงขอเข้ามานะคะ ว่าพี่ทำสร้อยคอ เอ่อ สีรุ้งให้ดูหน่อย ทำให้แล้วนะคะ ไม่รู้จะถูกใจไหม ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ